ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติมโลบัคแบบคุ้มๆขอแนะนำร้านสยามอาช็อปร้านเติมโลบัคแบบกลุ่มเลท5แบบไอดีพาร์ทเลทสูงสุด7.5เปิดบริการ24ชั่วโมงเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับอีเมลโลบัคฟูดบวกหาโลบัคเพิ่มให้หน่อยโอเคเดพีหาให้เติมโลบัคกับ TN z Shop มีแอดมินคอยบริการทั้งใน Dis ส o อ d และ Facebook 800โลบัคในราคา120บาทเท่านั้นเออสุดยอด หากใครกำลังหิวโลบักแบบสุดๆขอแนะนำ RPG Shop ร้านเติมโลบักเลทหกรายละเอียดดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ f i z z a Shop ร้านเติมโลบักเลทหกรายละเอียดดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับช่วงขายซื้อลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะเฮ้สวัสดีครับทุกคนดีดีรำุช่องสุดสเกิลนะครับวันเดียวเกมจริงๆต้องบอกว่าพี่อยู่ในครับของ Lady Play To ซึ่งพี่จะพาทุกคนไปเอาสซ่อยู่ข้างหลังพี่ถ้าเข้าประตูไปมันจะส่งเราไปยังแมปโลบ็อก High ไฮสคูลนั่นเองใช่ซึ่งพี่จะพาทุกคนไปหาของในที่นี้กันนั่นคือไส้คอนี้นั่นเองอ่าทีนี้สิ่งที่ง่าย,ายสำหรับเราคือต้องมีเซิร์ฟวีก่อนใช่เฮ้ยพี่เข้าเกมไฮสคูลมาแล้วนึกถึงการที่เราไ,ได้ไปเดินทางไปโรงเรียนครั้งแรกเมื่อเราเข้ามาแล้วก็วิ่งสุดฝีเท้าเลยครับเราต้องไปโรงเรียนให้เร็วที่สุด มันมีวิธีไปเร็วกว่านี้ไหมอ่ะนี่ไงเทเลพอร์ตเป็นสกูลเลยกด X Pro นะครับสีปุ่มสีม่วงๆกดสกูลมันก็จะว่ามาที่โรงเรียนให้เราจะเป็นจะต้องไปจุดจุดหนึ่งทันแปดโมงไม่ทันแล้วแล้วดูเวลาตรงซ้ายบนนะครับถ้าเกิน8 AM คือเราไม่ทันนะให้เราออกรีเซฟเข้าใหม่นั่นเองแวบโอ้ยตอนนี้มันตอนโอ้มัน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 เวลามันขึ้นเร็วมากมากมถึงมากที่สุด หกโมงแล้วหกโมงแล้ว <c oughs> อืมเี้ยหยุดเมื่อตอนถึงเวลา8ปนาฬิกานะครับกรี๊งเวลาจะเดินทางค่อนข้างช้าแหละเราก็นั่งไปเรื่อยๆครับนั่งให้แบบห่างทะลุออกมาจากเก้าอี้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีกุญแจอยู่ข้างหลังกดตัวอีกเก็บกุญแจมาพี่ได้กุญแจแล้วทีนี้พี่มีผูดนําทางอยู่หลังจากที่เราเก็บกุญแจมาแล้วนะครับ let's go นี่ใส่รองเท้าเบอร์อะไรมาเนี่ยเดินผ่านห้องดนตรีแล้วเดียวสาย ผ่านน้องบูตรงนี้น้องบูจะมีประตูอยู่ตรงนี้เราจะใช้กุญแจเปิดเข้าไปเจอพบกับวาร์ปสตรอเบอรี่หรือเห็ดอะไรเนี้ยอ่ะเข้าวาร์ปไปนาะทุกคน back to school มันจะเป็นออบบี้เล็กๆน้อยๆนะครับให้ทุกคนกระโดดไปเรื่อยๆสบายๆเนาะเนี่เหมือนกระโดดบนแท่งต้นหอมเลยนะจริงๆพี่ว่ามันจะเป็นต้นแค Can e นดี้เคทน่ะแหละแล้ว,ลวก็อย่างที่กดออบบี้ทั่วไปเขาจะบอกนะครับแผ่นสีแดงนี่ห้ามโดนนะถ้าเราโดนเราก็จะวาร์ปกลับบ้านเก่าเลยทีเดียวก็คือต้องกระโดดไปตั้งแต่ต้นอ่ะ พี่ว่าตรงนี้ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่าๆเมื่อกี้เมื่อกี้มันห่างพี่ไปโดนเงี้ยไม่รู้วยตรงนี้พี่กดชิปล็อกไม่ได้อ่ะใช่มันห้ามชิปล็อกตัวละครเล็กๆช่วยเหรออุ๊ยหางโดนจริงๆด้วยพี่จะเอาหางพี่ออกไปก่อนนะกันมันจะออกแค่มันจะออกแค่ในเกมนี้นะพี่รู้สึกว่าบันทีหางพี่เผลอไปแตะหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้แล้วก็ความใหญ่เล็กของตัวละครอาจจะมีผลด้วยตรงนี้ถ้าเราเหยียบมันจะหายด้วยนะ เยยบแล้วรีบโดดไปข้างหน้าเร็วๆเลยตรงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ตรงนี้พี่ว่าเราใจเราโดดเฉียงไปตรงนู้นได้ไหมโอ้ห <c oughs> ัวร้อนเกมอิ่ง <c oughs> ไม่โดนอะไรเดงๆนะแต่ตกไปตายเลยเอ้ยสกิดติงห่้ยเต้นม,มองไม่เห็นโอเค <c oughs> อยู่ดีๆเกิดอากาศย่าใจร้อนหล่นช้าๆได้พราได้ช้าอะไรไม่รู้โอนนน้นี่นี่นเน้นเน้นโตเรียนไปแล้วทุกคนโดดไปงนต้นนี่ไงอยากเราใจนั่นแหละโต๊เรียนช่วยคุณได้ตรงนี้พี่ว่าโดนัทน่าจะหายถ้าเหยียบจริงด้วยมันคือซีเรียลที่ไม่ยอมอยู่กับเราวางแผนการกระโดดร่วงหน้าอย่างช่ำชอง อ,อุ้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้พี่ว่าพี่โดนแน่าตายเกือบแล้วเกือบเยียบแล้วไงล่ะโอ้ถึงแค่ถึงถึงถึงสรุปถ้าโดนไม่ได้นี้ไอ้ก้อนเนินนี่โดนได้ไหมโดนไปน่าจะไม่เป็นไรตรงนี้พี่นึกถึงเกมฟอร์ไก์ขึ้นทันทีเลยโซด,ดีคุณถ้วย ตา oh. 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 ่วยทองโอ้โหด้ตายอะอมแนที่สี lower body เออนี่คือเคลบสินะด่าเกียดมากเลยมันช่วยอหรอ้าศึกโคตรตลก เอาจริงมีคนขายอย่างนี้มาพี่พ,พี่พี่เราพี่เราเอาขานี้ไปสกิลได้ไหมแต่แล้ว่าเอา่ะตัวอะไรนี่พี่เริ่มไม่เชื่อว,ว่าเราเห็นว่า,ามันเดินมันเตะขาไป้างหน้าอย่างนี้พี่ไม่โดนดีขอบสีแดงตกไปก่อนละเอก็เตเลย ตึ๊ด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 นี่ปะอ๋อนี่หรอ๋อกระโดดอันแรกทุกคนครับเลิ่มเป็นกระโดดอันแรกนะปลอดภัยกับชีวิตเหลือเท่านี้พี่ยังตายเลยแต่พี่รู้สึกว่าโดดอย่างนี้พี่ไม่ชินไงก็ไม่รู้มุมกล้องมันแปลกๆแต่รู้สึกว่าการกระโดดมันปลอดภัยขึ้นนะเฮ้อ โอเคครับก็คลิปนี้แตหรับเนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้นะ <c oughs> เออวะกดชิปแล้วไปเดือขึ้นแนฮะเฮ้อง่ายเหมือนปอกกล้วยเอากล้วยไปทิ้งแล้วกินเปลือกคีย์ของการกระโดดครั้งนี้ก็คือใจเย็นๆตรงนี้พี่ว่าจะมีปัญหานะถ้าขาเราเล็กอะ่ะมันเหยียบโตแล้วมันจะทะลุไปโดนข้างล่างเล้วเปล่าเออใช่เอา,เอานาดี คือถ้าเราขาอ้วนตรงนั้นได้เปรียบไงแต่นี่ขาเราเป็นแท่ง <c oughs> ไม่ได้อะเฮ้ยทำไมเขาสร้างไก่จังเลยอ่ะเอ้ยพี่ละมือไห้อ่อนลิ้นโตอะไรนะเฮ้ย ดี่ี่ีีีีเอ้าตรงนี้มันมีกับเพลอากาศบ้าจริงดักจังเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวหัวหัวแม่เท้าเพลงมันน่ารักนะแต่ในใจพี่กำมัดก็กโก้ขันอ้ตรงนี้ด้วยความที่พี่ขาเล็กโดดทะเยงน่าจะง่ายกว่าเพราะพี่พี่พี่กำหนดไม่ถูกว่าพี่กดหน้าไปเท่าไหร่ อ๋อคือเราให้เราออยนั้นมาบังไว้ใช่ไหมได้แล้วหูวฮะเมื่อกี้ตอนนั้นพี่ไม่รู้โดดขึ้นไปไงแต่มันขึ้นไปได้เองอะนี่ยตอนแรกพี่ทำไงยะแล้วพี่ขึ้นไม่บนกดจริงพี่โดนละแต่พอ แต่พอกดแต่พอกดชิปค้างอะ่ะมันกลายเป็นว่าไอ้ตรงนั้นอะ่ะไอ้ตรงนั้นอะ่ะมันโดดได้เฉยเลยอ,ะอล่ะว่าเรามันแค่กอดกอทีฟูยาเบบี้ดีดีดีคต <laughs> ชอบไปเลยนกนำ <laughs> ออกขวานี้มันจะโดนอะไรไหมไม่น่านะ อุ้ยมันเกิดตรงนี้เลยหรือเไปเลยมาต้องบวเลยอุ้ยโอเคมื่คุณลงบ่อได้ยากจากเนยคุณก็จะเจอไฟ้ตรงนี้เก็บไปเลยครับเย้คุณก็จะได้รับเหรียญตราให้คูณเกตดูการแต่งตัวของเขาก็เป็นว่านี่ครับก็จะได้ไอเทมเป็นไร้คอเลยเนียพี่จะพาไปดูใน i n นเว t o r y ของพี่นะจ๊ะ คือมันจะเป็นเซ็ตบอมบาัสติกมีเสื้อฮูดดี้มีสร้อยคอมีกกงเกยงยีนเน้อถ้าใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นี่นี่เห็นรูปใช่ไหมเที่ยวไปเดินเล่นในด่านให้ดูดีกว่าไม่ต้องกระโดด <laughs> มันอยู่ในเทสแอนิเมชันกระโดด <laughs> <laughs> ผีเพดาน้องกอน <laughs> <laughs> ชั้นคือวิญญาณที่ตอนติดห้องหลังนี้อยู่อ่าเอาลงมาแล้วทีนี้นี่แหละจะเป็นสร้อยพร้อมเสื้อฮู้ดพร้อมมือเก่งอ่าสำหรับคนที่กระโดดให้สคูลชนะซึ่งพี่เขาบอกว่ามันหัวร้อนมากพี่ตาย20กว่ารอบฉะนั้นทุกคนส,สู้นะครับออบบี้อาจจะยากนิดนึงขอแค่ทุกคนมีความพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นโอเคครับฝันดีทุกคนขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแ like, ชร์กดซับไปซืรอมามาแล้วพบ่อไม่ให้คิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเย่ yeah, yeah, ได้แล้ว บายใจหัวอุ่นเลย